ค่ะ มาดูผักหน้าบ้านค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ มีต้นดอกไม้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ดูสะระแหน่ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้ เห็นไหมคะ แพรเซี่ยงไฮ้ แพรเซี่ยงไฮ้ ต้นนี้ก็มีค่ะ ขึ้นฉ่าย แล้วก็มิ้นท์ฝรั่งค่ะ มิ้นท์ฝรั่ง มิ้นท์ฝรั่งอย่างสวยเลยค่ะ ดูค่ะ ดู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  ดูดูดูมิ้นท์ฝรั่ง อันนี้แมงลักค่ะ อันนี้โหระพา หนูกินหมดค่ะ หนูแทะกินหมด อ่างบัวค่ะ อ่างบัว อันนี้ตัวอะไรนี่ ตัวเหมียวเหรอคะ ตัวเหมียวเหมียว ตัวเหมียว
สนใจมัน
ตัวเหมียว
ว่าบ่รู้ว่าขี่กับมัน
เดี๋ยวไปดูสวนหลังบ้านนะคะ เดินไปแป๊บเดียวถึงแล้วค่ะ ใกล้ๆ อันนี้พริกค่ะ พริกในกระถาง พริก ไม่มีลูกค่ะ คนขโมยหมด พริก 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 นี่ ข้าวโพดขาวค่ะ ข้าวโพดขาว นี่ก็ข้าวโพดขาว โพดขาว ตัวนั้นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ตัวนี้ลงปลูกใหม่ค่ะ ถั่วฝักยาว ถั่วพุ่มค่ะ เป็นถั่วพุ่มนะคะ ดูค่ะ ขนาดฝนตกแล้วนะคะ สวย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  ต้นหอมค่ะ ต้นหอม ต้นหอม อันนี้มันเทศค่ะ นี่ค่ะถั่วฝักยาวของแท้ เอ๊ะดกไหมคะ ดกไหมคะ ดกไหม นู่นดูดูดูค่ะ ดูดู อย่างดกเลยค่ะ อย่างดกเลย โอ้ ถั่วฝักยาว โอ้ แมวก็น่ารักค่ะ แมวก็น่ารัก ถั่วฝักยาว อุ้ย ดกดกเลยนะคะ ดกดก ดกดก ดกดกดก <laughs> ตัวนี้พริกค่ะพริกกะเหรี่ยง แตงค่ะกำลังเป็นลูกอยู่หนึ่งลูกค่ะแตง <laughs> ปลูกยากมากค่ะ แตงท่อน แตงท่อน <laughs> ตัวนี้ถั่วพูค่ะ กำลังได้ดอกแล้วถั่วพู พูมีดอกแล้วค่ะ เป็นดอกเร็วเหมือนกัน ตัวนี้ถั่วลิสงค่ะ ปลูก เข้าไปค่ะปลูกเยอะๆเลยค่ะ <laughs> ปลูกหลายอย่างปนเลยค่ะ ตัวนั้นเป็นอะไรนี่ตัวนี้ ฟักทองค่ะฟักทอง ฟักทอง นี่พริกค่ะ พริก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 สะออนแต่ถั่วแหละค่ะถั่วดกดกค่ะนะคะแต่ไม่ค่อยมีใบค่ะ ไม่รู้เป็นไงฝนตกชุกเกิน ฝนมันตกหลายฝนค่ะมันก็เลยเฮ็ดให้ถั่วบ่งามเลยค่ะ สะอ่อนพุ่นนะพุ่นนะ ถั่วข่อย ถือว่าโอเคนะคะ